ดูดีเกินไปเดี๋ยวเพื่อนไม่คบอะถ้าเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะเป็นเหมือนเดิมเพื่ออะไรเปลี่ยนเพื่อให้คนคบเราเหรอ
อาจารย์ครับแต่งตัวดูดีนะครับแต่ว่าเพื่อนที่ออฟฟิศไม่ชอบนี่ผมต้องทำยังไงอะครับ
แล้วเขาไม่ชอบเนี่ยเขาไม่ชอบยังไงอะเวลาที่เราแต่งตัวดูดี
เขาหมั่นไส้ครับเหมือนเราเด่นเกินไปอะไรเราต้องเปลี่ยนตัวเองไหมครับทีเนี้ย
ถามตัวเองว่าวันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเองอะเราดูดีขึ้นมาแล้วนะแล้วเราจะเปลี่ยนตัวเองกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะเราจะเปลี่ยนไปทำไมอะเปลี่ยนเพื่อให้คนคบเราเหรอ
เราก็กลัวแบบว่าเดี๋ยวเขาจะแบบไม่คบเราอย่างเงี้ย
เออหลายๆคนเนี้ยกังวลเรื่องนี้เนาะว่าถ้าเราดูดีเกินไปเดี๋ยวเพื่อนไม่คบอะกลับมาถามตัวเองดีๆอะว่าวันนี้เพื่อนที่แท้จริงอะจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราแต่งตัวดูดีจนคนหมั่นไส้เราต้องกลับมาถามตัวเองดีๆว่าไอ้ดูดีขึ้นเนี่ยเขาหมั่นไส้เราด้วยความหวังดีอะหรือความไม่หวังดีถ้าเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะเป็นเหมือนเดิมเพื่ออะไรเพื่อให้เขายอมรับใช่ไหมแล้วถ้าเราเป็นเหมือนเดิมเพื่อให้เขายอมรับจริงๆแล้วอะถามตัวเองใหม่เถอะว่าเพื่อนกลุ่มเนี้ยควรจะเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าอะเอาจริงๆอะเวลาที่เราแต่งตัวดูดีขึ้นทุกอย่างรอบตัวมันจะเปลี่ยนไปจริงๆเป็นเรื่องจริงนะจะมีคนที่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยอะจะมีคนที่หมั่นไส้เราจนไม่อยากคบเราเลยอะแต่ว่าหนึ่งคนที่หมั่นไส้เราจนไม่อยากคบเราอะคนพวกเนี้ยเขาทำให้เราเจริญหรือเปล่าข้อที่สองคือคนพวกเนี้ยที่เขาไม่ได้สนับสนุนเราเนี่ยเขาหมั่นไส้เราเพราะเขาอยากจะเป็นแบบเราแต่เป็นไม่ได้หรือเพราะเขากลัวว่าเราอะจะเด่นกว่าเขาจนมีอนาคตที่ดีกว่าเขาอะวันเนี้ยถ้าเราแต่งตัวดูดีแล้วเรารู้สึกว่าเราสดชื่นมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเชื่อไหมมันจะทำให้หน้าที่การงานของเราดีขึ้นด้วยเราจะมีพลังงานอ่ะเราจะอยากทำอะไรต่างๆแล้วคนที่เขาหมั่นไส้เรารอบตัวพอเราหันกลับไปมองอ่ะเผลอๆนะจะมีคนบางคนอ่ะที่เขาพยายามอ่ะจะดีได้เหมือนเราวันนี้เวลาที่แต่งตัวดูดีอ่ะแล้วคนหมั่นไส้อ่ะคงต้องปล่อยเขาไปถ้าเราอยากจะมีอนาคตที่ดีอ่ะในทุกๆ step ของการเปลี่ยนแปลงนะมันจะมีสิ่งแวดล้อมอ่ะที่ต้องเปลี่ยนด้วยเช่นถ้าเราเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวของตัวเองอ่ะเช่นต้องเปลี่ยนสังคมต้องเปลี่ยนเพื่อนแต่ถ้าเราเปลี่ยนสังคมแล้วมันดีขึ้นอ่ะถ้าเราเปลี่ยนเพื่อนแล้วมันดีขึ้นเราควรจะเปลี่ยนไหมเวลาคนจะประสบความสำเร็จอ่ะเราขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งอ่ะเราจะต้องเปลี่ยนสังคมรอบตัวเสมอนะวันนี้ถ้าเราดูดีขึ้นแล้วเราเปลี่ยนสังคมรอบตัวจากเพื่อนๆที่ทำงานเป็นกลุ่มผู้บริหารมากขึ้นอ่ะมันทำให้ชีวิตเราเจริญขึ้นหรือเปล่าถ้าสิ่งนี้มันทำให้ชีวิตเราเจริญขึ้นเราควรจะดีใจนะที่มีคนหมั่นไส้เพราะเขาหมั่นไส้อะเลยทำให้เราได้ดีแล้วเราก็ไปต่อสิวันนี้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วก็ทำตัวเองให้มันดูดีอะอย่าได้ไปแคร์ใครถ้าสิ่งเนี้ยมันทำให้อนาคตของเราอะดีขึ้นและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทำร้ายใคร
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ อภัยลักษณ์